ออกไปแล้วครับ วิ่งต่อสีน้ำไทยสีเขียวนำไปแล้วตามด้วยสีฟ้าสีเขียวสีฟ้าสีเขียวสีฟ้าสีเขียวสีฟ้าดูไม่ออก ตอนนี้โรงเรียนพระบางวิทยาครับ โดยผู้อำนวยการสีทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนพระบางวิทยา ควบคุมโดยรองพอสภาพัฒนพงศ์คุณครูรัตนา คุณครูบรรจงคุณครูรัติมาคุณครู สุพลคุณครูสุทัศน์ คุณครูกิตดา คุณครูกิติพัฒน์คุณครูรัตดาและ ทั้งหมด
ไม่รู้นึกคุณดาไปไหนเนี่ย
ด้วยนะครับ
อ๋อ
ท่านขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ
ครับ
รถที่จอดที่สนามที่มีน้ำหนักนะครับขอให้ท่านไปขยับรถท่านด้วยนะครับตอนนี้รถ ท่านถูกลูกน้ำหนักไปครึ่งแล้วครับ สิ่งเล็กหญิงประถมศึกษาครับกำลังเข้าประจำที่ช่องเล็กหญิงครับ
สนามกีฬากลางมาเอาที่นี่ก็ได้รถนั่นที่เป็น เออยิงกันส่งกันไหนก็แล้วก็ตังไปให้เดี๋ยวไปให้ที่บ้านได้ได้ ไอ้เนี่ย อย่าตังด้วยนะ เออ สีเล็กหญิงมาแล้วรุ่นประถมศึกษาโอ้โหสีฟ้ามาแล้วอยู่สีฟ้าสีเขียวสีเขียว ถ้าจะจับ
กองเชียร์เป็นไง
โอ้ ยอดมนุษย์ไทยโคบา สนับสนุนโดยแม่กุหลาบนะครับคุณวีรพงศ์วิรัตนานนท์นะครับ โมจิแม่กุหลาบอร่อยไอศครีมแม่กุหลาบก็อร่อย
ครับลำดับต่อไปครับเป็นวิ่งร้อยเมตรชายระดับประถมศึกษานะครับ วิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายระดับประถมศึกษา กองเชียร์เริ่มเชียร์กันในขณะนี้ครับคณะกรรมการ ผู้ตัดสินนะครับได้แก่ท่านผอพิรุธราชเดชท่านผอมโนชห่วงศรี
พอ สุภาพรพุทธพงศ์
ขอเกียรติ
อ่าแล้วก็พอเกียรติศักดิ์ศาสตร์สิ
สารสิงห์ครับ
อ่าแล้วพอสมชายปหก โอ้จำชื่อได้แล้ว โอ้โหกำลังกำลังโชว์ลีลานะครับแดนเซอร์เนี่ยนะครับอาบน้ำนมแช่น้ำแร่เป็นประจำเลยนะครับ บำรุงด้วยทองรถเดิมแคลเซียมนะครับ เตรียมเลยน่าจะ ลองเอาก็หกทีตอนนี้
ก็ ดูแล้วนะครับเสียงดีแต่ไม่มีคะแนน
เป็นเช่นนั้นได้อย่างไร
ครับเราต่อไปครับวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายระดับประถมศึกษาครับกำลังจะเข้าประจำช่องวิ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม
เป็นการแข่งขันร้อยเมตรชายหญิงระดับประถมศึกษาก่อนนะครับ กำลังมาด้วยบทเพลงของภูมิแผ่นดินนวมินทรมหาราชา เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ท่านมานิตบุญคลัง เลือกใครครับ เลือกพิธีกรหรือเลือกใคร ไม่ใช่นะ แต่ตามโปรแกรมนะครับท่านครับตามโปรแกรมเลยนะฮะวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายประถมศึกษาต่อไปหนึ่งร้อยเมตรชายมัธยมนะครับเตรียมตัวนะฮะ ตามโปรแกรมที่แจกมาให้พิธีกรเนี่ย ผมอ่านตรงกันหรือเปล่านะครับ
ปิดท้ายด้วยบทเพลงมาร์ชพระบางวิทยา
นี่ เลขาฟุตบอลก็เตรียมตัวครับตอนนี้ วันนี้สี่คู่อาจจะถึงมืดนะฮะ
ดูบอลนักเรียนไม่ต้องไปหกมวยโลก
ใช่ ไม่มี
ไม่มีแล้วอยู่ที่นี่ นอกก็มา
ก็ขอขอบคุณนะครับ คณะ ครูคณะนักเรียนจากพระวิทยาวัดเขาแก้วนำทีมโดยท่านผอขอบคุณมากคุณ ตอนนี้กำลังเก็บของอยู่นะครับย้ายเก็บ เดี๋ยวดูดูวิ่งด้วยนะครับดูช่องวิ่งด้วยนะ เดี๋ยวเราน่าจะไปฟาดนักกีฬาเข้า เป็นหนึ่งร้อยเมตรชายนะครับประถมศึกษานะครับ
เป็นคลื่นเลย
หนึ่งร้อยเมตรชายกำลังเข้าที่นะครับ เอาละครับร้อยเมตรชาย ระดับประถมศึกษา
โอ้โหสีฟ้าเนี่ยเอาแรงแล้ว
สีฟ้าตามมาสีฟ้าตามสีเหลืองตามมา
สีเหลืองตามมาแล้ว
สีฟ้าแซงแล้วสีฟ้าแซงแล้วแซงแล้วแซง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 
ไม่แซง โอ้โห เต็มที่ นี่นักเรียนสู้เต็มที่
ต่อไปเป็นหนึ่งร้อยเมตรหญิง ระดับประถมศึกษา
ตามโปรแกรมนะ ตามโปรแกรมคือมัธยมช